อ๋อ ไป เยี่ยม นำเที่ยวนะดูไข่ไดโนเสาร์นั่นดูเอา นี่ดูครับดูโอ้โห เนี่ยดูเนี่ยดูน้องคนนั้นร้องไห้แล้วนะดูดู โอ้ ดู ดูนะ ดูนะครับดู โอ้อันตราย โอ้ยน่ากลัวนะ ไดโนเสาร์มาตั้งอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับตอนนี้ เด็ก30 บาทนะครับไม่เกิน70 เซนผู้ใหญ่70 บาทนะครับ ดูครับอ๋อดูเห็นไหม อ๋อเยอะแยะเลยนู่น โอ้ขึ้นไปขี่ไหมขี่เปล่า วายไปไป ไปนี่เดินนะเนี่ย ระวังหางฟาดเด้อ นี่ดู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 นี่มีวิ่งได้ด้วย โอ้โหมันเลยครับ โอ้ดู ดูดูโอ้โห ชอบไปเลยเด็ก โอ้ยตัวนี้น่ากลัววะนะโอ้โหเหมือนจริงมากนะครับพี่ดิวดิมชื่ออะไรเนี่ย โอ้โห ลมโยกเยกโอ้โหน่ากลัว ว้า น่ากลัวไหม โอ้น่ากลัวนะ โอ้โหอ้าปากด้วย ชื่ออะไร ไฟนอซอรัสแน่นะครับ โอ้โห ดูตาเหลือกได้ด้วย ตามเหลือกได้เลย เอาละไปนู่นละไปนู่นละมีไข่ด้วยเอ้ยหางฟาดแล้วเนี่ย หางฟาดหัวเนี่ยดูหาง โอ้ยมาตายแล้วเนี่ย ล้มเลยพี่ดิวดิมล้มอ่ะ โอ้ดูตัวนี้ ดูตัวนั้นน่ะ โอ้ย โดนฆ่าวะเนี่ยโดนฆ่าวะเนี่ยดิม โดนฆ่าวะเนี่ย ดู เนี่ย ดูตัวโน้นยาวมากโน่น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  โน่น ไปเข้าไปในนี้มาเข้าไปไข่ไดโนเสาร์ดิ เข้าไปครับ นะครับเดี๋ยวถ่ายด้านหน้าดูนะไข่ไดโนเสาร์นี่ดู ออกอุ้มคนได้ไงเนี่ย <laughs> ดู บุกโรบินสันนะครับโรบินสัน ไปไหนต่อดูน้องดูน้อง โอ้ยตรงนู้นมันตายแล้ว ดูเลยดูใกล้ๆเลย นะครับ ก็เด็กๆอยากดูก็พามาดูนะครับไดโนเสาร์ ดูตัวนี้ ดูตัวนี้ดูดิโอ้โห ฟันด้วยฟันด้วย ว้า โอ้ ไง หยุดแล้วมันยุง ไปไหนต่อนะดูตัวโน้นดิ เยี่ยม ดูไข่มัน โอ้โหน่ากลัวมากมีไข่ด้วย ดู เนี่ย บารีออสนิกมาแล้วนะ จับเลยจับไปดิอันนี้เอามือเข้าไปใกล้ดิ เอ๊ะกัดไปนะ <laughs> เอาไปดิเดี๋ยวใหม่ดิ เฮ้ยกัดไปดิกัดไปดิ มันกัดนะ ว้า ครับ เด็กๆชอบนะครับพวกนี้ไดโนเสาร์เนี่ย อันนี้ ดีมบุกเดี่ยวเดียวพี่ดิวไม่ได้ <laughs> ว้า เฮ้ยพ่นน้ำด้วยนะโอ้โห ทำร้ายลูกค้าเลย นี่ ดู พ่นน้ำเปียกอย่างนี้ เอามันต่อยแอบทำร้ายเหรอไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย พ่นน้ำได้ไง เอาเนี่ย มันพ่นน้ำเนี่ยมันพ่นน้ำ เปียก เดี๋ยวหน้าปากพ่นน้ำใส่ ว้า นี่ครับดูรอยพ่นน้ำเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยพ่นน้ำเนี่ย มันทำลูกข้าได้ไง ไปเอาเชือกมารัดมันนี่ รัดคอมันเลย นี่ดู แบตเขาจะหมดแล้วเนี่ย มันแอบพ่นน้ำตอนไหนวะ โอ้เปียกเลยครับ บ้าเนี่ย ฮะ พอแล้วเหรอกลับแล้ว โอเค ไป โดนพ่นน้ำนะครับหนีบอกจะกลับแล้วครับก็ขอจบคลิป การเที่ยวพาดูไดโนเสาร์นะครับ ก็ คลิปเด็กแน่นอนนะครับผมถ้าชอบก็ กดกระดิ่ง subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้กับช่อง Ta aoi Channel เลยนะครับดู บ๊ายบายกล้องนี่บ๊ายบายมานะ บ๊ายบายเอาไหม